สวัสดีค่ะนักเรียนตอนนี้ครูยืนอยู่ที่หน้ากระดานดำนะคะกระดานดำนี้ยาว340ซนติเมตรแสดงว่ากระดานดำนี้ยาวกี่เมตรกี่เซนติเมตรคะคิดได้จาก1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตร2เมตรเท่ากับ200เซติเมตร3เมตรเท่ากับ300เซติเมตรดังนั้นกระดานดำนี้ยาว340เซนติเมตร ดาสองแผ่นนี้ที่มีขนาดเท่ากันมาวางต่อกันนักเรียนคิดว่าจะมีความยาวรวมทั้งหมดเท่าไรคะแล้วเราจะมีวิธีคิดอย่างไรดีนะวันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการหาผลบวกผลลบเกี่ยวกับความยาวหรือความสูงกันนะคะ <S <S เรามาดูขั้นตอนการหาคำตอบโดยการตั้งบวกกันนะคะ เริ่มจากเขียนจำนวนในหน่วยเดียวกันให้ตรงกัน3มเมตร40ซนติเมตรบวกกับ3มเมตร40เซนเมตรบวกจำนวนในหน่วยเซนติเมตร40บวก40ได้80บวกจำนวนในหน่วยเมตร3บวก3ได้6ดังนั้นเมื่อนำกระดานดำมาวางต่อกันจะมีความยาว 6เมตร80เซนเมตรนั่นเองค่ะคราวนี้นะักเรียนลองทาโจทย์ข้อนี้ดูนะคะ22เมตร50เซนติเมตรรวมกับ12เมตร75เซนติเมตรได้เท่าไหร่คะเรามาดูขั้นตอนการหาคำตอบโดยการตั้งบวกกันนะคะเริ่มจากเขียนจำนวนให้ตรงกับหน่วยเมตรและเซนติเมตร 22เมตร50เซนติเมตรบวกกับ12เมตร75เซนเมตรบวกจำนวนในหน่วยเซนติเมตร50บวก75ได้125บวกจำนวนในหน่วยเมตร22บวก12ได้34คำตอบคือ34เมตร125เซนติเมตรนั่นเองครับ 125ซนติเมตรเท่ากับกี่เมตรกี่เซนติเมตรคะเนื่องจาก100ซนติเมตรเท่ากับ1เมตรดังนั้น125ซนติเมตรจึงเท่ากับ1เมตร25ซนติเมตรเมื่อน,นำ1เมตรนี้มาบวกกับ34 cm, ได้35เมตรดังนั้น34เมตร125เซนติเมตร จึงเท่ากับ35เมตร25เซนเมตรนั่นเองค่ะเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการบวกความยาวกันไปแล้วคราวนี้มาเรียนรู้เรื่องการลบก,กันนะคะ5เมตร90เซนติเมตรกับ3เมตร70เซนเมตรต่างกันเท่าไหร่ เราลองมาดูแผนภาพเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นกันก่อนนะคะตอนนี้ครูมีแถบสีฟ้ายาว5้าเมตร90ซนติเมตรถ้าครูจะวาดแถบสีแดงที่มีความยาว3มเมตร70เซนติเมตรแสดงว่าครูควรวาดแถบสีแดงสั้นกว่าหรือยาวกว่าแถบสีฟ้าคะเก่งมากค่ะครูต้องวาดแถบสีแดงที่มีความ กว่าแถบสีฟ้านั่นเองนะคะจำนวนใดเป็นตัวตั้งและจำนวนใดเป็นตัวลบคะใช่แล้วคะ่ะตัวตั้งคือ5เมตร90เซนติเมตรเพราะ5เมตร90เซนติเมตรยาวกว่า3เมตร70เซนติเมตรนั่นเองนะคะแล้วจำนวนใดเป็นตัวลบคะ ใช่แล้วค่ะ3ามเมตร70เซนติเมตรเราจะมาดูขั้นตอนการหาคำตอบกันนะคะเริ่มจากเขียนความยาวที่มากกว่าเป็นตัวตั้งอยู่บรรทัดบนคือ5เมตร90ซนเมตรโดยเขียนตัวเลขให้ตรงกับหน่วยเมตรและเซนติเมตรลบด้วย3เมตร70เซนติเมตร ลบจำนวนในหน่วยเซนติเมตร90ลบ70ได้20ลบจำนวนในหน่วยเมตร5ลบ3ได้2ดังนั้นคำตอบคือ2เมตร20เซนติเมตรนั่นเองค่ะมาทดสอบความเข้าใจกันอีกสักข้อนะคะ845เซนติเมตร กับ10เมตร17เซนติเมตรต่างกันเท่าไร8 4 5เซติเมตรคือ8เมตร45เซเมตร8เมตร45เซเมตรกับ10เมตร17เซนติเมตรความยาวใดมากกว่ากันคะใช่แล้วคะ่ะ10เมตร17เซนติเมตรมากกว่าหาคำตอบได้โดย เขียนความยาวที่มากกว่าอยู่ด้านบนคือ10เมตร17เซนติเมตรลบด้วย8เมตร45เซนติเมตรลบจำนวนในหน่วยเซนติเมตรตัวตั้งคือ17น้อยกว่า45ไม่สามารถลบได้จึงต้องกระจาย10เมตรมา1เมตรหรือ100เซนติเมตรในหน่วยเมตรจึงเหลือ9เมตร และในหน่วยเซนติเมตรจึงเป็น100วก17เท่ากับ117เซิเมตรดังนั้น10เมตร17ซนติเมตรจึงเท่ากับ9เมตร117เซนติเมตรลบจำนวนในหน่วยเซนติเมตร117 45เท่ากับ72 ลบจํานวนในหน่วยเมตร9ลบ8เท่ากับ1ดังนั้นคําตอบคือ1เมตร72เซนติเมตรนั่นเองค่ะวันนี้เด็กๆก,ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการหาผลบวกผลลบเกี่ยวกับความยาวหรือความสูงกันไปแล้วนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่นำความยาวในหน่วยเดียวกันมาบวกกันหรือลบกันเท่านั้นเองนะคะเด็กๆอย่าลืมฝึกฝนและทำแบบหัดบ่อยๆจะได้มีความชำนาญมากยิ่งขึ้นนะคะสวัสดีค่ะ